เอาแหละทุกคนครับ ก่อนหน้านี้แอดมินบิวมาผมจัดไป 35 ต้นครับผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับ เพราะคิดว่ามันน่าจะยังปลูกไม่เสร็จ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะเข้าไปดูพร้อมกับทุกคนครับ ไปลุ้นพร้อมๆกัน <laughs> ขอแบบอู้ <laughs> Oh my god มันใหญ่มาก มิสเตอร์แครอทเราใหญ่อีกแล้วนะครับผมมีพืชกินคนเนี่ย ที่ทุกคนเห็นอยู่ทุกต้นนี่คือปลูกใหม่หมดเลยนะครับผมแต่แครอทไม่ติด frozen นะ อันนี้เป็น diamond นะครับผมแล้วก็พืชอีเวนต์นะครับ พืชอีเวนต์เฮ้ย เดี๋ยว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 พืชอีเวนต์ไม่ติดการกลายพันธุ์เลยเหรอ ผมปลูกไป 5 ต้นนะครับ 1 2 3 4 เอาหายไปไหนต้นหนึ่งวะเนี่ยจำได้ว่าปลูกไป 5 นะครับผมอ๋อนี่ไงเนี่ยโอเค สรุปพืชอีเวนต์ไม่ติด <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่ามันใหญ่อยู่ได้ยักษ์ใหญ่มาต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อู้ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ King Lemon ติดโกครับเฮ้ย ใหญ่มาก น้ำหนักกิโลเนี่ย ผมว่าน่าจะ 10 อ่ะ เดี๋ยวเราลองงัดขึ้นมาดูกันนะครับผม 10 โลแม้ DPS 203,000เนี่ย อ๋อ 9.1 นะครับผม แต่ก็ได้อยู่แหละ 9.1 น่าจะใหญ่สุดที่ผมมีมั้ง เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ คืออันนี้มันติดโกด้วยนะทุกคน ใหญ่สุดที่ผมมีคือ 10.4 นะครับ แต่มันไม่ติดการกลายพันธุ์อะไรเลย เพราะฉะนั้น 9.1 ต้นนี้ damage แรงกว่าแน่นอนครับ เฮ้ยผมดวงดีว่ะไม่คิดว่ามันจะติดการกลายพันธุ์แล้วก็ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมแครอทครั้งก่อนเนี่ยเราได้ไป 10 โลนะครับผม 10.2 โลครับเป็นทอง แต่ว่ารอบนี้ไม่ติดอะไรนะ รอบนี้ได้ใหญ่อย่างเดียวนะครับ เท่าไหร่ 8เหรอ 8.4 เฮ้ย 8.4 ทำไมมันดูใหญ่จังเลย อาจจะเป็นที่มุมกล้องนะครับผมใส่การ์ดนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่นะ tier 3นะครับผมจากนั้นรอแอดมินบิวมา พอแอดมินบิวมาปุ๊บ เรา boost ไปในส่วนของ Sight Potion กับ Wish Potion นะครับผมรอ lucky ด้วยนะ คือ boost ไปแล้วเนี่ย ต้อง boost น้ำยา lucky potion แล้วก็ใช้ในส่วนของ lucky server ที่ผู้พัฒนา summon ให้นะครับผมถ้าผู้พัฒนาไม่ได้ summon ให้ เรามี Robux เหลืออยากจะจัดไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นก็ปลูกไป พอปลูกเสร็จแล้วผมก็กดออกเลยครับ เพราะว่ามันรอเวลาประมาณชั่วโมงกว่ากว่ามันจะโตนะครับ เฮ้ยเห็ดติดไฟ อันนี้ติดอะไร อันนี้ติด ruby เอาสวยครับ มีอันไหนติด frozen บ้างไหมคือตอนนี้ขาด frozen อยู่นะครับผมอ่ะผมได้รถถังติด frozen มาต้นหนึ่งแต่ว่ารถถังเราเนี่ยมีแค่ frozen ต้นเดียว <laughs> ที่เหลือมันไม่ติดการกลายพันธุ์นะครับผม ส่วน star fruit ครั้งก่อนผมปลูกได้ต้นใหญ่มากแล้วก็ติดโกนะครับเพื่อนๆ มันไม่ใหญ่เท่ากับ King Lemon นะ แต่ว่ามันติดโกนะครับผมเนี่ย 5.6 คือ damage อันดับหนึ่งแน่นอนนะครับผม 5.6 แล้วติดโกแบบนี้ เดี๋ยวขอผมจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนแรกคิดว่าติด electric ครับเพื่อนๆ มันคือนีออน 2.6 กิโลติดนีออนนะครับผม damage ดู damage อย่างเยอะถ้ามันต้นใหญ่กว่านี้ดิโอ้โห damage เราสุดๆนะครับผมแต่ว่าติดนีออนต้นเล็กแบบนี้ก็สามารถนำไปรวมกับต้นใหญ่ได้นะครับต้นใหญ่ผมมีใหญ่สุดแต่มันไม่ได้ติดการกลายพันธุ์นะทุกคนที่ผมรวมไปก่อนหน้านี้ก็เป็น Frozen กับนีออนนะครับผมแต่ว่าน้ำหนัก4กิโลนะอันนี้ 2.6 เราจะต้องไปหาในส่วนของ Frozen มีอีกต้นหนึ่งไม่มีเลยอ๋อโทษทีจำผิดนะครับผม 10.9 นะแครอทที่ปลูกรอบที่แล้วติดทองนะครับผมถ้า12กิโลเนี่ยอันนี้คือเลเวล10 damage สูงสุดก็จะอยู่ที่ 700,000 นะครับผม 700,000 ต่อวิก็ถือว่าใช้ได้ครับ damage ไม่ได้แรงแบบพวก King Lemon แต่ว่า cooldown เขาเร็ว cooldown เขา1วินะครับผมเดี๋ยวไอจิ๋ว <laughs> ไอจิ๋วติดนีออนอีกแล้วโอ้อันนี้ของดีนะครับผม damage ล้านกว่าครับบอกเลยน้ำหนัก 2.1 เนี่ยครั้งก่อนเราได้นีออนต้นเล็กๆแบบเนี้ยเอ้าพอๆกับครั้งก่อนเลยนะครับผมครั้งก่อนเนี่ย2กิโลนะครับผมครั้งนี้ 2.1 ครับอันนี้น่าจะเวล10เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนเวล10ก็คือ 643,000 นะครับ2กิโลนะถ้า boost การ์ดไปอีกก็1ล้าน up นะครับ damage ตึงมากตึงเท่ากับพวกต้นมะม่วงใหญ่ๆแบบไม่ติด buff อะไรเลยอะพอๆกันเลยนะแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จะมาอวดว่าปลูกพืชแล้วมันติดอะไรนะครับผมจะมารีวิวนี่เลยครับผม Final Reward นะครับผมกับ Cannonocci นะครับต้นเชฟที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับผมแลกกับน้องมา2ต้นแล้วก็ปลูกเอง5นะครับได้ใหญ่สุดเลยก็คือ 4.4 กิโลนะครับผมอันนี้ปลูกเองครับ 4.4 กิโลถ้าได้ใหญ่กว่านี้สัก10โลจะดีมากๆ แต่อย่าโลภเฮ้ยไม่ดิ 4.7 4.7 นะครับผมใหญ่สุดขอใส่ quest แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะต้องปั่น quest ทิ้งไว้ด้วยทุกคนปั่น quest ทิ้งเอาไว้นะครับผมแล้วก็เก็บในส่วนของเมล็ดเอาไว้ปลูกตอนแอดมินบิวอีกทีหนึ่งนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของ damage กับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมเริ่มจากการวาง 4.7 ลงไปก่อนนะ 4.7 วางตรงกลางเลยก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับผมตัวของเขาเนี่ยโดยภาพรวม damage ถือว่าดีแต่มัน cooldown นานครับทุกคน cooldown ดูครับ5วิ เหมือนกันหมดทุกต้นทุกการกลายพันธุ์นะครับผม damage เยอะแต่ cooldown นานเพราะฉะนั้นใช้งานยากนะครับผมเอาไปวางเสริมได้ครับกับต้นอื่นๆแต่ถ้าจะเอาไปวางเดี่ยวๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาพวก brainrot อยู่หรือเปล่านะอาจจะมีหลุดเข้าฐานนะครับผมจะต้องวางแบบหลายๆตัวหน่อยครับถ้าเราจะใช้ตัวนี้แบบเดียวๆโดดๆเลยนะครับผม 4.7 damage ของเราก็คือ 71,600 นะครับเลเวล 1 นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีนะครับเดี๋ยวนะ ปุ่มอ๋อเขาจัดปุ่มใหม่นะครับผมลืมไปอยู่ด้านล่างนะทุกคนในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมผู้พัฒนาเลื่อนจากตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่บนสุดนะครับผมอันนี้เขาเอา music ไว้บนสุดนะโอเคมา ดูแอนิเมชันการโจมตีกันนะครับผมนี่เป็นการปล่อยแสงออกไปจากปากแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมการโจมตีเนี่ยถือว่าเท่ใช้ได้นะครับใช่ป่ะเฮ้ยหรือว่า Star Fruit เอ้ยเดี๋ยว นะผมว่าไม่ใช่แล้วของงัด Star Fruit ขึ้นมาก่อนนะครับผมเราวางลายเดียวกันกับ Star Fruit ใช่ไหมโอเคนี่เป็นการยิงออกมาจากปากเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ใช่แสงสีทองเมื่อสักครู่นี้ เหมือนเขาพ่นเมล็ดหรืออะไรสักอย่างนะเนี่ยครับดู อันนี้ cooldown 5 วิทุกคนเห็นไหม ต้องเก็บเวล10ก่อนครับถ้าจะเอาแบบทีเดียวจัดการได้นะครับผมอันนี้ Epic tier 3นะ Epic tier 3เนี่ยก็ว่ายากแล้วคิดภาพออกไหมครับถ้าเรา boost ในส่วนของ Riot กับ Speed Potion แล้วออกมาแบบรัวๆนะครับผม cooldown ไม่ทันก็เรียบร้อยเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบ Spirit Bloom หรือว่าใช้การ์ดที่มัน boost เป็นแถวเดียวกันนะครับวางพืชประเภทเดียวกันนะครับผมก็ซ้อนไปได้เลยนะครับผมใส่ไปหลายๆตัวครับก็ใช้ได้อยู่ผมวางไปเพิ่มก่อนนะ 4.4 ตรงนี้นะครับผมติดโกครับติดโกน้ำหนัก 2.7 นะครับ damage 123,500 นะครับผมอันนี้น่าจะเวล7ป่ะ เวลอ๋อเวล1เหมือนกันเหรอใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิเพราะว่าเมาส์มันจิ้ม เดี๋ยวนะโอเคเวล2นะครับผมถ้ามันติดทุกการกลายพันธุ์จะดีมากเพราะผมตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นนะครับผมแต่พอดีว่าผมไม่สามารถทำได้ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมอยากจะรีวิวทุกการกลายพันธุ์เลยอะแต่มันไม่ได้จริงๆครับผมอันนี้ความสามารถผมสุดๆแล้วนะครับ boost ทั้งน้ำยา boost ทั้งการ์ด <laughs> เพิ่มโชคไม่รู้เท่าไหร่เฮ้ยแต่ดู แถวหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่ง <laughs> เป็นไงเพื่อนดูดีไหมเอ้าโอ้โหเพื่อนใจดีให้ติดทองมาอีกตัวหนึ่งขอบคุณครับผม 2.4 ครับของเพื่อนเวลเท่าไหร่เนี่ยของเพื่อนก็น่าจะเวล1เหมือนกันนะเพราะว่า damage 73,200 ครับวางแทนตัวนี้ก็แล้วกันถ้างั้นอ่ะประกบข้างนะครับผมมาแล้วก็เหมือนมีการปรับด้วยนะครับเจ้า Tropic Sparino cooldown ตอนแรกเขาอยู่ที่ 1.5 ใช่ปะ ทุกคนถ้าอันนี้ผมผิดยังไงขอโทษนะครับผมบางทีอาจจะมีการจำสับสนนะครับมันมีต้นไหนที่ผู้พัฒนาเขาทำการปรับนอกเหนือจากนี้ไหม Apple cooldown 1.1 อันนี้ buff หรือ nerf เดี๋ยวนะ cooldown มัน จำได้ว่ามันไม่เป็นเศษไม่ใช่เหรอครับตอนแรกหรือผมจำผิดจริงๆเนี่ยเพื่อนๆคนไหนจำได้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ Tropic Sparino กับ Komodo Apple นะครับผมว่า cooldown ของเขาตอนแรกมันเท่าไหร่อะไรยังไงเอาการ์ดใบนี้เสิร์ฟก็ได้นะครับผม Plant Frenzy tier 3เนี่ยมันจะทำให้พืชของเราตีเร็วขึ้นนะครับผมในกรณีที่จัดการ brainrot ไป25 ตัว Attack Speed เพิ่มขึ้น 145% เป็นระยะเวลา 8 วินะครับผมใช้ได้ดีเลยครับกับต้นนี้อ้าวอีเวนต์มาครับผมแต่ผมจะยังไม่ปลูกอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดสู้เนื้อเรื่องดูนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับวางแค่นี้ผมต่อให้ก็แล้วกัน <laughs> ไหวไหมวะเดี๋ยวขอ boost ไปด้วยดีกว่าขอ boost damage ไปด้วยแล้วก็ใช้ในส่วนของ Frost Grenade ด้วยนะครับมาลุ้นกันเพื่อนเราจะไหวไหมผมขอมะม่วงธรรมดาหน่อยครับได้ครับผม <laughs> แป๊บหนึ่งนะมะม่วงธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่มะม่วงกวนเอาไปเลยโอเคเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว HP เท่าไหร่เนี่ยเพื่อนรีบกดรับโอเคโอเค HP เท่าไหร่ HP 400,000ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่โอเคยังไงก็อย่าให้มันถึงตัวพืชนะครับผมเพราะว่าถ้ามันถึงพืชแล้วพืชเรามันจะตุยเย่เอาครับมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับผมโอเคดี ดีเราต้องช่วยตันครับเพราะว่าเขา cooldown นานโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไหวอยู่แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับอันนี้เพิ่งรอบแรกนะครับผมจัดการรอบแรกเป็นเพียงจุดเริ่มต้นทำไม HP มันน้อยจังอะ เดี๋ยว อันนี้ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยส่งตัวที่มี HP มาแค่200เนี่ยนะเมื่อกี้นี้มันจะดูถูกกันเกินไปแล้วไหมฟุตเตอร์เทล่ามันมาแล้วครับผมฟุตตี้ฟุตตี้อย่านะโอเคตันไปรัวๆรัวๆครับเออตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยตรงนู้นโยนไกลโยนไกลเอาดิโอเคสวยงามทักษะการโยนเรายังแม่นอยู่นะครับผม เดี๋ยว ทีละคนทีละคนใจเย็นลูกพี่ใจเย็นอู้ทำไมมาเยอะจัง <laughs> ตันไม่ทันแล้วตันไม่ทันแล้วครับผมโอ้ยอู้ตุยเย่ไปแล้วตุยเย่ไปแล้วด้วย เอ้ยจะตันยังไงหมดเนี่ยมันตันไม่ทันจริงๆนะครับโอ้ยตุยที่2มาแล้วครับ ตัวที่2ตัวที่3กำลังตามไปครับผมเอ้ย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 เฮ้ยเราประมาทไปหน่อยครับจริงๆผมต้องวางพืชแม็กเลยนะครับผมถึงจะสู้ไหว <laughs> วางแบบนี้ไม่ไหวจริงอะ สู้ไม่ได้ทุกคนอ๋อมีการปรับในส่วนของตรงนี้ด้วยเนื้อเรื่องก็คือได้ตัวด้วยนะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้ตัวจากการ PVP แบบนี้นะ เราจะต้องเล่นจบก่อนถึงจะได้ของรางวัลนะครับผมแล้วก็เป็นของรางวัลเฉพาะนะครับอันนี้มีการเพิ่มในส่วนของของรางวัลมาโอเคผมยอมแพ้แล้วนะครับดูถูกมันเกินไปครับทุกคนเอาใหม่ว้าว DJ Upside Down ครับผม tier 3 260,000ผมเอาไปรวมเลยผมมี Galactic ที่ว่าเป็น 240,000กับอันนี้ Rainbow เฮ้ยเราใส่อันนี้ดีกว่า ใส่ Rainbow 360,000นะครับผม กับ Upside Down 260,000มาลุ้นกันครับว่ามันจะออกมาเป็นกี่แสนบางทีมันก็ออกมาเยอะบางทีก็ออกมาน้อยผมก็งงเหมือนกันนะในส่วนของ brainrot อ่ะมันไม่เหมือนพืชนะครับผมคือพืชเนี่ยเข้าใจอยู่ว่าเอาไปบวกกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปหาร2นะครับผมน้ำหนักมันจะเท่านั้นครับแต่ว่า brainrot เนี่ยมันใช้ในเรื่องของน้ำหนักไม่ได้ครับผมคือมันมีเรื่องของเงินด้วยเดี๋ยวผมลื้อแล้วจัดทีมดีๆดีกว่านะครับเจ้าพวกนี้เดี๋ยวเอาวางเสริมเป็นแถวหน้านะครับผมเป็นคล้ายๆกับเจ้าโปเตโต้ใน Plants vs Zombies อ่ะเพื่อนๆ <laughs> ให้พวก brainrot มันแทะนะครับผมมาเสร็จแล้วครับผมอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นครับเพื่อนๆผมจะวางเจ้า Cannonocci ลงไปเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะว่า max 35 พอดีนะครับผมแล้วมันเป๊ะพอดีอ่ะผู้พัฒนาเขาปรับใหม่นะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะวางซ้อนกันแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ดูพืชผม ดู ผมจะให้มันรู้ครับว่า damage boost แถวละ10 ล้านเป็นยังไงนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าเนื้อเรื่องก็เนื้อเรื่องเหอะ ต่อให้มี biome ใหม่มาก็ตอนนี้ผมพร้อมมากนะครับผม boost ขั้นสุดเนี่ยแถวละ10 ล้านนะครับ ใส่การ์ดแป๊บ แล้วก็ brainrot เราเสร็จแล้วนะครับผมเพิ่งสังเกตครับทุกคนดีนะไม่ได้กดขายนะครับ โอเค เข้าทีมไปเลย ได้ 514,000 ครับ ถือว่าเยอะใช้ได้นะ แล้วก็ใส่มะม่วงลงไปครับ มะม่วงผมมีเยอะนะ มะม่วงที่ไม่ได้ใช้เพื่อนๆ ถ้าใครมีแบบนิดเดียวเนี่ยแบบที่บอกไปเลยนะครับผมในคลิปที่ผมเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆนะอย่าใส่นะครับ เพราะว่าระดับ secret มันได้แค่ 4-5% ที่ผมใส่เนี่ยเป็นเพราะว่า 1 กระเป๋าผมจะเต็มด้วยนะครับ ผมต้องเคลียร์พืชเก่าๆที่มันไม่ได้ใช้ออกไป เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินอบิวมาแล้วเราจะปลูกกันไม่ได้นะครับผมมาครับ ได้เวลา fight กับบอสแล้วครับผมไม่ต้องใช้ในส่วนของ Frost หรือว่า Frost Blower นะครับเพื่อนๆ คือเราใช้แค่ไม้พอนะครับผม <laughs> นี่ไม่ได้ใส่การ์ดไม้นะ ผมมีการ์ดไม้ shiny ด้วย การ์ดไม้ shiny น่าจะเป็น tier 3นะครับผม boost damage เพิ่มขึ้นก็คือ 50% เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับผมรู้แต่ว่า damage แรงมากอะ่ะ เอามาใส่แทนใบนี้ได้นะ เพราะว่า Plant Frenzy เนี่ยเราไม่ต้องใช้แล้วครับ เราไม่ได้ใช้พืชในส่วนของอีเวนต์นะครับ สาบานว่าคลิปนี้มารีวิวพืชอีเวนต์นะครับผมแต่ไปไปมาๆทำไมได้มา fight กับบอสวะ <laughs> เป็นของแถมนะครับเพื่อนๆ นี่เมื่อกี้เราแพ้เจ้านี่นะครับผมฟุตตี้มันออกมาเยอะเกินไป แต่รอบนี้ผมมั่นใจชนะใสๆแน่นอนครับผมเอาดิ เอาดิครับผมยังไงฮะ ยังไง ยังไง เอาอีกไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวการ์ดยังไม่ boost เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวการ์ด boost เรารู้เรื่องนะครับผม boost แล้วตอนนี้นะครับผมตีทีเดียวโอ้โหตุย ทีเดียวตุยเลย damage เท่าไหร่วะ10 ล้านไหม10 ล้านขึ้นไป damage 10 ล้านครับ <laughs> ก็เจอแถวละ10 ล้านเป็นไงล่ะ บอกเลยไม่รอดนะครับผมอันนี้ยังเก็บเวลพืชไม่ max นะ ถ้าผมเก็บเวลพืชแบบให้ max ทุกต้นเนี่ยแน่นอนครับ damage มันจะเยอะกว่านี้ไปอีกนะครับผมอันนี้แค่แบบดูดิ เห็นปะเวล6เวล3เวล2เวล1นะครับผมพวกพืชที่ผมเพิ่งปลูกได้อย่างเงี้ยเห็นไหม King Lemon เนี่ยเวล1อยู่เลยนะครับผมถ้าเก็บเวล max แล้วโอ้โหน่าจะมันนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปฟาร์มด้วย เพราะว่าผมเพิ่งได้ในส่วนของ Riot Potion มานะครับ Riot Potion ตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาได้จากการทำ quest เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ boost ไปได้เลยนะ boost ไปแล้วก็เก็บเวลพืชแบบที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปอ่ะเราวางให้มัน max นะครับผมไม่ต้องวาง max คือวางให้มันเต็มแถวนะครับผมแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งนะแถวละต้นน่ะ พออันไหนมัน max แล้วเราก็เก็บออกก็วางต้นอื่นลงไปแทนนะครับผมมันจะได้ไม่แย่งเวลกันนะครับ แล้วก็ฟาร์มเวลเร็วด้วย สบายสบายมาดิปลาหมึกเท่าไหร่ล้านหนึ่งมีตัวที่มัน HP มากกว่านี้ไหมแบบ10 ล้านนะครับผม อันนี้เท่าไหร่400,000เดี๋ยวรอบอสใหญ่มันออกมาครับ แต่คิดว่าบอสใหญ่ก็น่าจะเป็นพวกคิริโตะนี่แหละ HP ล้านหนึ่งเนี่ย มันออกมาเยอะนะครับผมแต่เราเคลียร์ได้สบายอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรครับผมจบแล้วเหรอ เอ้า เดี๋ยวคือเร็วไปไหมครับผม <laughs> ต่อไปน่าจะเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายแล้วครับทุกคน น่าจะเป็นสู้รอบสุดท้ายก็คือปลดล็อกในส่วนของ biome ใหม่นะครับผมไม่ต้องรีบนะ อันนี้ค่อยๆเก็บไปนะครับ ผมเข้าใจได้ว่ามันยาก แต่ผู้พัฒนาปรับให้มันวางพืชซ้อนกันแบบนี้ได้ก็ง่ายแล้วนะครับผมตอนแรกมันยากตรงที่ว่ามันวางพืชซ้อนกันไม่ได้ทุกคน มันจะติดในเรื่องของ hitbox นะครับผมแต่พอพืชใหญ่ๆแล้ววางเหมือนแบบโอ้ชิลเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมกับรีวิวเจ้า Cannonocci นะครับเพื่อนๆความสามารถมันจริงๆ damage มันดีนะ แต่น่าเสียดายในเรื่องของ cooldown นะครับ เราก็ใช้ Plant Frenzy tier 3ทดแทนกันไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีติดการกลายพันธุ์เอามาแลกกับผมได้นะทุกคน ติดการกลายพันธุ์รวมไปถึงได้ต้นใหญ่ๆนะครับผมก็มาเลือกได้เลยนะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ